สวัสดีครับผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถขุดค่าย Caterpillar 320C ตัวเร็วตัวแรงปุงกีใหญ่ ก็ เกิดปัญหานิดหน่อยครับเดินพลาดมาครับคิดว่าดินแข็ง ก็เลยติดหล่มพี่น้องนะ ติดหล่มมิดเลย ก็ยัง เอารุ่นพี่มาช่วยนะครับ320 V2 นะครับมาช่วย ก็ ยังไม่สำเร็จเพราะว่าเครื่องไม่ติดนะพี่น้องนะ เครื่องยนต์นั้นสตาร์ทไม่ติดเพราะว่าตอนตะแคงนี่90องศาเลยนะ จะเห็นได้ว่าบุบเลยพี่น้องนะ น้ำมันเครื่องออกเลยครับ น้ำมันเครื่องออกท่อไอเสียนะ แต่ว่าดับทันนะ ดับทันหมายถึงว่านิ่งแล้วก็ออกครับ น่าจะไม่เป็นไรนะชาร์ปเชิฟไม่น่าเป็นไรนะไม่น่าละลายพี่น้องนะ เพราะว่าอยู่ช่วงเช้าเครื่องอาจจะไม่ร้อนเท่าไหร่ เอาฝากรถไว้ตรงนี้ นะครับ แล้วก็เอา V2 320 V2 มาช่วย กู้ จริงๆถ้าติดเครื่องได้ก็ ดึงได้พี่น้องนะสบายมากนะครับ แต่ว่า ตอนนี้ <laughs> หมดเลยครับ รอช่างเขามาแก้ไขเครื่องให้ติดนะครับ ว่าต้องถอดหัวฉีดล้าง แล้วก็ไล่ระบบใหม่นะครับ ไอ้ฝาปิดโอปั๊มนี่ตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าปั๊มจะโดนเปล่าโดนกระแทกไหมนะครับ คงไม่เป็นไรนะครับ นี่ ภาวนาไม่ให้เป็นไรนะพี่น้องนะ น่าจะดีขึ้น เดี๋ยวก็กู้ได้ครับ นี่ ก็นี่รุ่นพี่นะพี่ใหญ่เลยเนี่ย320เวอร์ชัน True นี่พี่น้องนะ สภาพยังกิ๊กเก่านอกก็น่าจะมีพี่น้องนะ V1 V2 รุ่น B นะครับ แล้วก็มา C ตัวนี้ครับ C C L D D2 ไอ้ DGC D2 นะพี่น้องนะ โอ้ ก็ได้ดูกัน อาป๋าเดี๋ยวไว้บนนั่นน่ะห้อยไว้เด้อ เดี๋ยวผมเอา อัน เงินให้แป๊บนึง มาซื้อปลานะพี่น้อง <laughs> ผ่านมาซื้อปลาคุณตาหน่อย100เดี๋ยวจะเอาไปฝาก พ่อครับเดี๋ยวให้ดูปลานะแป๊บนึงครับ นะ เดี๋ยวตอนกู้ผมจะมารีวิวให้พี่น้องได้ชมกันอีกทีนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ V2 จะดึงกันพรุ่งนี้แหละครับ แต่เจ้าแห่งพลังก็ น่าจะ พลังจัดจ้านก็น่าจะน้องใหม่พี่น้องนะนี่ครับน้องใหม่ น่าจะจัดจ้านตัวนี้แหละ ก็ 320D2 มีกรองแก้วใช้เครื่องยนต์6สูบรหัส C7.1 นะครับ ปุงกี1คิวนะครับหรือว่า1ลูกบาศก์เมตร 1.0 ลูกบาศก์เมตรนะครับ boom arm นะเสริมแผ่นเหล็ก เครื่องยนต์139แรงม้านะครับตัวนี้น้ำหนัก21ตันกับ700กิโล ลูกเล่นแพรวๆนะครับเจาะแข็งสบายครับ150กิโลนิวตันนะครับตัวนี้ นะครับ เครื่องยนต์นี่อึดลูกอึดลูกทนเยอะครับ แคทก็เทคโอเวอร์น่าจะมาจากซัม มิซูบิชินะพี่น้องนะ <laughs> สมัยก่อนเป็นมิซูนะมีกรองแก้วนั่นนะครับโอ้ระบบระบายความร้อนได้ดี roller 7ตัว carrier 2ตัวนะครับ นี่ครับ ก็ เป็น FC ชาติ เจริญทรัพย์นะคนขับนะครับไปไหนก็โทรหากันนะครับ นี่ ปุงกีนี่5ฟัน ก็ใหญ่ดีครับใหญ่ดี โอเค ได้ดูดีทูแล้ว <laughs> สามพี่น้องเลยพี่น้องนะ ถือว่าจัดเหมือนกันครับจัดจ้านเหมือนกัน น้องใหม่ก็สวดทรงองค์เอวเขาจะสวยดีนะ สวยดีครับนี่21 ตัน700กิโลตัวนั้นน่าจะ20มัน22ครับพี่น้องนะครับตัว V2 ส่วนตัว C เนี่ย23 ตันครับ ลงไปนอนในน้ำ แช่เย็นหน่อยจะได้สบายนะอ่ะ วิดีโอชุดนี้ผมชาติ เจริญทรัพย์เย็นแล้วพี่น้องนะอยู่คนเดียวกลัวแล้วครับกลัว อยู่กับหนอนผีเสื้อ3ตัวนะครับ สนใจเข้ามาดูได้สอบถามได้ครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ